สวัสดีครับ ต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่องบ่าวเอกลั่นทุ่งนะครับวันนี้พาทุกคนนะครับมาอยู่กับฟอร์ดนะครับ6600คันนี้นะครับไถล้มหญ้านะครับ นี่นะ เสียงแน่นๆนะครับ โอ้ ล้มหญ้ารกๆนะครับ นี่นะไปแล้วนะครับ แปลงนี้หญ้ารกมากนะครับ อันนี้ใส่ผาน7มานะครับ นี่น้องวัยรุ่นก็ขับ ฟอร์ด6600โอ้ยนะ นี่นะครับวิ่งขึ้นมาแล้วนะครับฟอร์ด6600นะครับ เสียงแน่นๆนะครับคันนี้ ด้านหน้านะครับจะเป็นตัวยกน่าจะเป็นตัวยกมันสำปะหลังนะครับ นี่นะ นี่น้องวัยรุ่นขับเองเลยนะครับ โอ้ไถล้มหญ้านะครับ นี่นะ ฝุ่นตลบเลย อ๋อฝุ่นเยอะฮะ นี่ ล้มหญ้านะครับหญ้ารกมากแปลงนี้ ใช้ฟอร์ดนะครับในการล้มหญ้า นี่ฮะดูฟังเสียงนะครับ เสียงแน่นๆนะ นี่นะครับด้านหน้าก็น่าจะเป็นตัว ยกมันนะครับสับปะหลัง เป็นคันยกนะครับนี่นะแบบนี้เลย นี่ ไปนะครับ นี่นะล้มหญ้านะครับ โอ้หญ้ารกมากนะครับ โอ้ ดูนะครับหญ้า ครึ่งล้อนะครับ ความสูงของหญ้า นี่นะ นี่นะครับ ดูความสูงของหญ้านะครับ โอ้หญ้า นี่นะถอยหลังนะครับ อีกรอบหนึ่ง มาแล้วครับ ไปแล้ว วันนี้บรรยากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ หลายวันแล้วฝนไม่ตกนะ ดูนะครับ นกกระยางหรือนกอะไรเนี่ยฮะดูนะครับ โอ้เยอะทีเดียว ที่ไหนมีรถไถนะครับ นกพวกนี้ก็จะอยู่ นี่นะฮะ ดูนะครับ ฟังเสียงแน่นๆนะ น่าจะไถล้มหญ้าไปก่อนนะครับ ฟอร์ด 6600 ครับผม ใส่ตัวยกหน้านะฮะ มาแล้วครับ นี่ดูเสียงนะครับ เสียงเดิมๆ หญ้าไม่เหลือเลยนะ ล้มได้ดีทีเดียว นี่นะครับ ครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับก็พาทุกคนนะครับ มาดูบรรยากาศนะครับ การไถที่นะครับ ด้วย Ford 6600 นะครับ ล้มหญ้านะครับแปลงนี้ นี่นะครับ ขอพาทุกคนมาดูบรรยากาศนะครับ ในการไถที่นะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ